เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมจ่าย Nobody Home ครับ ก็วันนี้นะ เราจะมาลองรีวิวการลงทัวร์นาเมนต์ในเกม Splinterlands กันว่าแบบมันเป็นยังไงบ้าง เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ อ่าเราจะสู้เขาได้ไหม หรือว่าวิธีการลงวิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไง ก็จะมาลองอ่ารีวิวแบบงูงูปลาปลาดู เพราะว่า ผมก็เพิ่งจะเริ่มเล่นได้ไม่นานเหมือนกัน อ่าสำหรับอ่าอันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้มีชื่อว่า Bronze Blunderbuss นะครับสำหรับ detail ของทัวร์นาเมนต์ก็คืออ่านี่จำกัดคนลงไม่ได้จำกัดนะ <laughs> เห็นไหมตอนนี้มีคนลงอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนทับ Infinity ก็คือลงได้ไม่จำกัดเลย แล้วก็ power ในทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะมีการจำกัด power นะครับ ถ้าแบบว่า power ไม่ถึงก็จะไม่สามารถลงในทัวร์นาเมนต์ที่เขาระบุไว้ในทัวร์นาเมนต์นั้นๆได้ ก็สำหรับค่า power ตรงนี้ดูยังไง เรามาดูที่เงื่อนไขการลงก่อน เงื่อนไขการลงก็คือใช้ สิบ DEC เป็นค่าเข้า แล้วก็ต่ออ่าอันนี้สำหรับตรงนี้ไม่ใช่ว่าจำกัดจำกัดที่ rank bronze นะครับ ก็คือว่าเรื่องเรื่องของอ่าเลเวลการ์ดอ่าเรื่องของการจำกัดเลเวลการ์ดจะอยู่ในกรอบของ rank bronze อ่าสำหรับเงื่อนไขต่อไปก็คือ no legendary ก็คือว่าเราจะไม่สามารถใช้การ์ด legendary ได้เลยในทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วก็สำหรับค่า power เนี่ยที่เราพูดถึงไว้ตอนแรกนะ ก็คือว่าจะนับรวม power ของการ์ดที่เรามีไม่ว่าจะเป็นเราซื้อมาเราเปิดได้ หรือว่าจะเป็นการ์ดเช่าก็ตาม คือจะนับการ์ดที่ตรงกับเงื่อนไขของทัวร์นาเมนต์นั้นๆ ก็คือว่าอันนี้ทัวร์นาเมนต์นี้บอกว่าจะห้ามใช้การ์ด Legendary ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเขาก็จะนับรวม power การ์ดที่เรามี แต่ว่าจะไม่นับ Legendary อย่างสมมุติว่าอ่าเราเช่า Legendary มาอย่างเดียวเลยค่าพลัง เจ็ดหมื่น พอคุณเข้ามาในทัวร์นาเมนต์นี้ปุ๊บ เขาจะนับเป็นศูนย์อ่างงไหม <laughs> ก็นั่นแหละ ก็เขาก็จะนับนับค่า power ที่ตรงตามเงื่อนไขของการลงนะสำหรับอีเวนต์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์แบบว่า anytime คือเราจะเข้าไปตอนไหนก็ได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ group size สิบสอง ก็จะมี สิบสอง กรุ๊ปด้วยกัน แล้วก็จะเอา top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้าไปแข่งในรอบต่อไปสำหรับ anytime ในที่นี้ก็หมายความว่าในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เราจะเข้ามาตอนไหนก็ได้ให้มันทัน แล้วก็รูปแบบนี้จะไม่ใช่การแมตช์แบบสู้กันแบบเรียลไทม์อ่างงไหมเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าการลงการเล่นทัวร์นาเมนต์แบบ anytime ที่ไม่ใช่เรียลไทม์มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูใน arena กันเลยครับ นี่สังเกตตรงนี้ก็คือว่า จะมีชื่อเรากับชื่อคนที่เราต้องเจออยู่ ตรงนี้นะเห็นใช่ไหม แล้วก็ battle remaining คือเราจะเหลือแมตช์ที่ต้องสู้อีก สิบเอ็ด แมตช์ แล้วเราจะสู้รวดเดียวยังไง สิบเอ็ด แมตช์ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกัน เราจะมาลองกด next battle กันเลยนะ ฮัลโหลครับ กดไปแล้ว อ่า พอพอเรากด next battle ก็เหมือนเราหาแมตช์ rank แมตช์ทั่วไปอะไรอย่างนี้เลย ก็จะขึ้นมาเป็นฝ่ายตรงข้าม อ่า เป็นคู่แข่งเราประวัติการเล่น แล้วก็ rules กฎของ กฎของแมตช์นั้นๆ แล้วก็จะมี mana มีธาตุที่ใช้ได้ ก็มีเขาดาวเหมือนเดิมเลย เหมือนหาหาห้องเล่นปกติไปเลย อ๋อแล้วก็สำหรับเกมนี้ผมเล่นเป็นอยู่เผ่าเดียวเลย ผมเล่นแต่เผ่า นี่เผ่า Death <laughs> ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเล่นอะไรก็ตาม ผมก็จะเล่นแต่ Death แล้วผมก็ลืมดูด้วยว่าแมตช์แมตช์ history เขาอะเล่นอะไรเป็นหลัก ก็จะจัดไอ้นี่ยากหน่อย อ่ากฎนี้ก็อย่างที่รู้ๆกัน หรือว่าถ้าไม่มีคนรู้ก็กฎนี้จะใช้ ได้เฉพาะ monster ที่มี cost เป็นเลขคู่เท่านั้น ก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าตัว เออ ลืมเลยตัวแท้งผมแม่งเป็น Legendary <laughs> แล้วทัวร์นี้ห้ามใช้ Legendary ตายแล้ว ถ้าอย่างนั้น เอาเป็น นี่ซอมบี้แทงไป จัดวางสักนิดนึง โอเค สวย อ่า พอทีนี้เราเลือกทีมเรากดเล่นเสร็จแล้ว ปกติจะตัดเข้าหน้าเล่นเลยใช่ไหม แต่ว่าการลงทัวร์นาเมนต์แบบ Anytime นี่ไม่ใช่ พอเรากด กดเริ่มกดจัดทีมเสร็จกด Battle ปุ๊บ จะตัดฉับกลับมาหน้านี้ทันทีครับ แล้วเราจะรู้ผลการเล่นได้ยังไง คือตอนนี้ในเมื่อรูปแบบมันเป็นแบบ Anytime ใช่ไหม คือว่าใคร จะเข้ามาตอนไหนก็ได้ ก็เหมือนกับเราอ่ะ กด กดแมทสิบเอ็ด ตา กดจัดทีมจัดทีมแมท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 ทิ้งไว้ แล้วทีเนี้ยถ้ามันตรง ถ้าแบบเขาเข้ามาคู่แข่งเราเข้ามาแล้วก็จัดทีมจัดทีมเหมือนกันใช่ไหม แล้วเขามีเราเป็นคู่แข่งด้วย ก็จะแมท ในตานั้น แล้วก็จะเป็นผลออกมา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาแมทขึ้นมาแล้วก็กดสู้ ก็จะมีกรอบข้อความแจ้งเตือนตรงนี้ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเพราะว่าผมเพิ่งกดไปตาเดียวแล้วก็คงไม่แมทเลยหรอกคงไม่โชคดีขนาดนั้น อ่าหรือไม่ก็จะมี นะก็จะมีผล ผลการผลการต่อสู้อ่ะจะมี Match History ขึ้นมาในหน้าเรา อย่างนี้อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แล้วที่ผมลงไว้อ่ะเห็นไหมก็จะมี จะมีอ่า Match History มาให้ดู แล้วก็ดูได้ว่าอ่าเราแพ้หรือเราชนะ แล้วก็กด Replay ตรงนี้ได้ อ่าเห็นไหมก็จะเหมือนเราเล่นทุกประการเลย เพียงแค่ว่าเราเลือกทีมมาไว้ก่อน แล้วก็คนทุกคนน่ะเลือกทีมมาไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าคนไหนอ่ะเลือกทีมเสร็จแล้วเหมือนกัน และเป็นคู่แข่งกัน เขาก็จะเอาแมตช์นั้นมาคำนวณผลแล้วก็แจ้งเราทันทีครับ อ่ะ skip ไปก่อน อ๋อคลิปนี้ผมก็คงไม่มีคำแนะนำในการเล่นอะไรนะ เพราะว่าผมก็ <laughs> เนี่ย rank ก็ยังอยู่แค่ Silver สองนี่เอง อ่า แล้วก็สำหรับถ้าอยากดูผลทัวร์นาเมนต์ อ่า หน้าต่างของทัวร์นาเมนต์ที่เล่นไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่แล้วที่ผมลงไว้ ตอนนี้ก็ยังไม่จบเลย นี่ครับ เขาก็จะขึ้น ถ้าเราลง ถ้าเราจัดทีมครบไปแล้วทุกแมตช์ก็จะขึ้นมาแบบนี้ จะมีผลการรายงานเนี่ย win หก lose หก อ่า draw ศูนย์ แล้วก็มี point บอก แล้วก็จะบอกว่าเราอยู่ rank ที่เท่าไหร่ ของรวมทั้งหมดของคนที่ลง คนที่ลงทัวร์นาเมนต์ไป แล้วก็จะมีขึ้นว่านี่ทีมที่เราใส่เข้าไปทั้ง สิบเก้า ทีม แมตช์ที่แล้วก็จะ แมตช์ไอทัวร์นาเมนต์ที่แล้วที่ผมลงก็คือว่าเขาจะมี สิบเก้า แมตช์ต่อหนึ่งรอบเนาะ อ่า แล้วทีนี้เขาก็จะขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ว่าเนี่ย ทีมที่เราจัดไว้อ่ะ สิบเก้า ทีมเนี่ย สู้ไปแล้ว สิบสอง ทีมนะ ตอนนี้ชนะไปหก <laughs> ชนะน้อยมาก ก็คือว่าตอนนี้เหลืออีกเจ็ดแมตช์ของเราที่ยังไม่เจอ แล้วก็เนี่ยรอบที่หนึ่งก็จะจบอีกประมาณ สิบสาม สิบสี่ ชั่วโมงประมาณนั้น แล้วเขาก็จะมาคัดผล คัดผลจากการแบ่งกลุ่มแล้วก็เข้าไปรอบต่อไป อย่างอันดับของผมอันดับรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าเป็นอันดับของกลุ่มของผมก็จะ อยู่ที่อันดับห้า แล้วทีนี้เขาบอกว่าจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในกลุ่ม อ่ะ เดี๋ยวนะ detail นี้จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า โอ้ย สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าผมคิดไม่ผิดก็หมายความว่า ถ้า stake ผมยังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็จะมีสิทธิ์ผ่านเข้าไปราวสองได้ เพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่อันดับห้าเนาะ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาจัดทีมที่เหลืออีกสิบทีมในทัวร์นาเมนต์นี้กันก่อนเนาะ น่าจะพอไหวอยู่ โอเค ไป เอ้าทำไมนี้มีโหลดอ่ะ โหลดนานซะด้วยนะเรื่องของเรื่องอะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่า เขา เขาแมทเขาจัดทีมมาก่อนเรา เขาเจอ เขาเจอเรา แล้วเขาก็จัดทีมมาก่อนเรา ทีนี้พอเรามาจัดทีมทีหลังเขามันก็แมท แล้วก็เจอกันเลยทันที วันนี้ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองจัดทีมมาพลาดมากเลย จัดเอามาทำบ้าอะไรสะท้อนเวท ไปสู่ประตูสวรรค์เพราะว่าเลือกตัวผิด <laughs> ยังไงก็ ทุกคนเวลา จัดทีมก็ดู match history ของฝั่งตรงข้ามประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ เราจะได้ <laughs> เลือกจัดทีมหาทางรับมือกันมาถูก ไม่ใช่แบบจัดแต่ที่เราอยากเล่นอย่างเดียว แต่ผมก็จัดแต่ที่เราอยากเล่นอย่างเดียวนะเรื่องเรื่อง ดูจากทรงการจัดทีมผมแล้วเนี่ย ทัวร์นาเมนต์นี้ผมน่าจะไม่รอดทุกคนลาก่อน <laughs> นี่ไง เจอแมตช์หนึ่งตาชนะศูนย์แพ้หนึ่ง สดสดร้อนๆ อ่าสำหรับ อันดับรวม อันดับรวมของทัวร์นาเมนต์นี้ผมจะอยู่อันดับที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เพราะว่าไม่มีแต้มเลยสักแต้มเดียว <laughs> ก็สำหรับกรุ๊ปของผม กรุ๊ป กรุ๊ปทั้งหมดมี สิบเอ็ด คนอยู่อันดับท้ายสุด เพราะว่ายังไม่มีใคร อ๋อ มีแค่คนเดียวที่เจอแมตช์แล้วก็ชนะ อืม ชื่อคนๆนะเราอ่ะ อืม เอ เอ ชื่อเรามันคุ้นๆนะ อืม อืม อยู่กลุ่มเดียวกันซะด้วย